เงียบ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 ปลวกกินบ้านกูจะหมดละ เดี๋ยวนี้เราไปหาอะไรมากำจัดปลวกกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โฮมโปรนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่า เข้าไปที่ shelf กันเลย นี่ไงเชนไดกำจัดปลวกมีหลายแบบเลยวะเดี๋ยวเราลองดูตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นเชนไดสเตฟัสสี่สิบ อี ซี กำจัดและป้องกันปลวกมด เออมดบางชนิดมันก็กัดไม้เราเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะไม้ลามิเนตนะครับผมมันโคตรอร่อยเลย วิธีใช้เขาก็มีบอกชัดเจนนะครับ ตัวนี้ผสมน้ำได้ สี่สิบ เท่านะครับ เออดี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  แล้วแบบนี้เป็นขวด เชนไดสเตฟาสสามสิบไอ้สามสิบกับสี่สิบมันต่างกันยังไงวะ ตัวนี้กำจัดปลวกมด แล้วก็แมลงชนิดอื่น อ๋อ มันผสมน้ำได้ หกสิบ เท่ามากกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เราเอาไปผสมน้ำนะครับ แล้วเราก็ขุดร่องดินลึกลงไปประมาณ สามสิบ เซนนะครับ รอบบ้านเลย เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำยาที่เราผสมอะเทราดลงไปในหลุมแล้วก็กลบดินเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าใครขี้เกียจก็ไม่ต้องขุด ก็เอาราดรอบบ้านได้เลย แต่นี้เขาไม่ได้แนะนำนะ ผมขี้เกียจเอง <laughs> อ๋อเขามีขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วแต่เราจะใช้นะขวดไหนก็ได้เหมือนเหมือนกันแหละ นี่อันนี้ผมเคยใช้นะครับ เป็นเชนไดสำหรับทาไม้หรือว่าพ่นก็ได้ ตัวนี้ไม่ต้องผสมนะครับ ทาบนไม้ที่เราจะใช้ได้เลยนะครับ และที่ดีไปกว่านั้นนะครับ คือตัวนี้มันมีสีน้ำตาลด้วย คือมันจะเป็นการย้อมไม้ไปในตัวเลยนะครับ จบในขั้นตอนเดียวเลยกำจัดปลวกแล้วก็ย้อมสีไม้ไปด้วย เจ๋งโคตรๆเชนไดหนึ่ง ดี บี รักษาเนื้อไม้นะครับ แบบนี้น่าจะเคยใช้กันอยู่นะ เป็นแบบพ่น ตัวเขียวนี่ไล่ยุงไล่มดแมลงสาบ หลายบ้านน่าจะใช้แบบนี้ประจำอยู่นะครับผมคือมันง่ายดี แล้วสีส้มนี่กำจัดปลวกด้วยนะครับ แต่ว่าพวกนี้มันจะใช้ได้ผลเฉพาะจุดเป็นวงแคบเท่านั้นนะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่คือมันก็สะดวกดีแหละ ตามตู้ตามในห้องนอนหรือว่าอะไรพวกเนี้ย มันก็ใช้ได้ดีนะครับกำจัดปลวกได้นาน สิบสอง สัปดาห์ แต่ถ้าเป็นแบบผสมมันจะอยู่ได้นานเป็นปีนะครับ อืม เอาแบบไหนดี ผมก็เลือกเป็นแบบนี้ดีกว่าจะได้ครอบคลุมทั่วทั้งบ้านเลยนะครับผมแล้วก็มันก็อยู่ได้หลายปีด้วย เอาให้มันแบบอยู่หมัดไปเลยดีกว่า ไอ้พวกปลวก ไอ้ปลวกเอ้ย